ถ้าไม่มา ต่อไปนะคะขอยัดท้าก่อนนะคะทุกคนนะคะเพจปลอมช่องปลอมเตรียมดูดคลิปค่ะนะคะ ถ้าเลขไม่มานะคะคอปเตอร์ถ่าย คอปเตอร์มาถ่ายนะคะใช้ฟิลเตอร์ด้วยนะใช้TikTok นะคะเดี๋ยวขอยัดท้านะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุก ทุกท่านนะคะเข้ามาติดตามชมไลฟ์สดนะคะส่วน challenge ที่เราจะท้ากันยังไงอะไรยังไงบ้างติดตามที่หน้า Facebook ได้เลยนะคะหรือไม่ก็ช่องทาง TikTok ได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ challenge ในการท้ากันอยู่ดีนะคะแต่รอบนี้เดี๋ยวเราจะมา ส่งตรงบอกต่อในเรื่องของตัวเลขกันก่อนว่าตัวเลขของเราเนี่ยจะเป็นตัวเลขอะไรยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นก่อนใดคุณผู้ชมขาฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะคุณผู้ชมนะคะชอบไลฟ์สดนี้กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ถ้าไม่ชอบไม่แคร์กดแชร์ไว้ก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคอปเตอร์นะคะหน้าแดงแท้นะคะเหม็นปลาร้าติ เหม็นปลาแดกติ นะฮะปลาแดกมันหายไปแล้วนะคะกลิ่นมันหายไปแล้วนะคะ หน้าจริงๆเป็นแบบหน้าแบบมันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้แหละนะคะเพราะว่าแบบผิวพรรณมันเป็นผิวพรรณฝรั่ง ฉันเป็นลูกครึ่งฝรั่งนะคะฝรั่งในเวลาเขากินมะเขือเทศเยอะๆนะแก้มมันจะแดง นะคะ
ว่ามันไข่เดียอาจารย์
อย่าง
ว่ามันไข่เดียอาจารย์คือแดง
เอาติ <laughs> งวดนี้เลขสัญจรแม่คำนวณดีๆนะ รู้แล้วรู้แล้วนะคะมันดีอยู่แล้ว นะคะ งวดที่แล้วเราพลาดงวดหน้าไปต่อนะคะมันก็ต้องไปต่อกันอยู่แล้วคุณผู้ชม นะคะเอารัฐบาลไทยคุณผู้ชมขาสำหรับ รอบที่ผ่านมา สำหรับขอเสียงปรบมือค่ะยินดีต้อนรับทั้งหมด 1,000 คนดูนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้ามาติดตามกันชมการไลฟ์สดกันในค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนพิเศษที่เราได้มาเจอกันนะคะเราเหมือนกับว่าเป็นพี่เป็นน้องในชาติปางก่อนกันมาเราถึงได้มาเจอกันหน้าไลฟ์สดตรงนี้นะคะ 1,100 คนดูเปรียบเสมือนว่าชาติที่แล้วเราเป็นพี่เป็นน้องกันเราถือว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะคะแต่ก็คือ 1,100 คนดูที่ดูอยู่ตรงนี้ถือว่าชาติที่แล้วเราทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมานะคะปังก็ปังด้วยกันตุยก็ตุยด้วยกัน <laughs> จะแก้แค้นนะรอบนี้จะเป็นรอบของการแก้แค้นรอบนี้จะเป็นรอบของการที่เราจะทวงบัลลังก์คืน <laughs> โสดค่ะนะ ไม่ได้ถามนะคะว่าโสดหรือไม่โสด <laughs> อาโซอาอาเซอาอาโซเดอโซเดอนะคะอาโซอาอาเซอานะคะ โซเดอโซเดอโซเดอ โซเดอนะอาโซอาอาเซอา ดาว TikTok นะคะ9ไหมครับสัญจรนะคะบอยคะ โปรดฟังค่ะนะคะบอยครับโปรดฟัง เพราะเลขที่จะบอกต่อไปนี้ไม่มี9แม้แต่ตัวเดียว นะคะเพราะการันตีเลยว่าไม่มี9แน่นอนนะคะสำหรับงวดประจำวันที่1กันยายนนะคะแต่จะมีเลขอะไรยังไงบ้างทุกคนขา ขอพลังในการเพิ่มเพื่อนก่อนลิงก์ด้านล่างทุกคนนะคะ บางคนแบบว่าเอ๊ะติดตามแบบว่าเอ๊ะช่องไหนวะมันเป็นช่องจริงเอ๊ะช่องไหนวะมันเป็นช่องปลอมงงไปหมดแล้วนะคะรับบทนางงงนางเอ๋อนะคะรับบทนางเอ๋อมากเลยเพราะว่าคือติดตามตรงไหนว่ามันเป็นช่องจริงช่องปลอมเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ากลุ่มกันละ ลิงก์ด้านล่างเป็นช่องทางในการติดต่ออาจารย์ไอติมโดยตรงนะคะใครจะส่งผักหวานเห็ดเผาะเห็ดละโงกสามารถที่จะทักมาหาในช่องแชทที่อยู่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเพิ่มเพื่อนเข้าไปตอนนี้เลยขอพลังในการเพิ่มค่ะทุกคนก่อนที่จะเปิดโอ้ขอบคุณสำหรับดาวด้วย10ดวงนะคะ ขอบคุณสำหรับดาว10ดวง นะคะทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ 1,600 คนดูนะคะ ขอพลังในการคอมเมนต์ว่า พร้อมรวย นะคะ พร้อมรวยขอพลังในการเพิ่มเพื่อนค่ะทุกคนค่ะ นะคะ ขอพลังนะคะ ไม่ไปไหนครับนะจะอยู่จนกว่า มีเงินขอเมียครับโอ้คุณสมจิตก็ได้นะคะ คุณสมจิตนะคะว้ยนะคะพูดได้เป็นกำลังใจดีมากเลยนะคะ ขอพลังในการเพิ่มก่อนทุกคนเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างก่อนแล้วก็ขอพลังในการพิมพ์คำว่าพร้อมรวยนะคะ รอบนี้ทุกคน รอบนี้ไอติมเคาะไอติมเคาะเคาะเคาะนะคะยังไงมีแน่นอน1,000,000%แต่รอบนี้คุณผู้ชมขาฟังนะคะ 2,000 คนดูแล้ว รอบนี้ไอติมจะไม่ลงสนามเพราะรอบที่ผ่านมาลงสนามแล้วคือพาทุกคนตุยยกลำเลยนะคะ3 รอบก่อนหน้านู้นไม่ได้ตามตัวเองไม่ได้ซื้อเลยใต้ดงใต้ดินไม่ได้ซื้อเลย นะคะแต่พอมันเข้า3 งวดติดแล้วงวดที่4มันก็คันไม้คันมือฉันก็อยากจะได้เงินเหมือนพวกเธอบ้าง
ต้องปฏิญาณตนอย่างนี้นะคะ
ต้องปฏิญาณตนทุกคนค่ะเพราะว่า ตามด้วยซื้อด้วยตลอดแล้วตุยตลอดเลย แลกเหรียญได้จ้าขอบคุณมากนะคะอ่ะรอบนี้ เคาะฟันที่เลข2ใครที่จะไปหาซื้อเลขอะไรก็ตามซื้อเลข2ไว้ก่อนเลย นะคะ ใครที่จะไปซื้อเลขอะไรก็ตามจะซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนก็ตามคุณไปหาไปดูแผงลอตเตอรี่แล้วดูอะไรก็ได้ที่มันลงท้ายด้วยเลข2ไว้ก่อนเลย เพราะการันตีมี2แน่นอนล้านคูณล้านเปอร์เซ็นต์ จะมี2อะไรบ้างมาดูกันคุณผู้ชมนะคะ ตัวที่ไอติมให้เป็นตัวรองก่อนนะคะตัวรองของเราอ่ะทุกคนเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างให้ก่อนเลยเพิ่มให้ก่อนทุกคนค่ะนะคะ อย่างน้อยก็แบบอยู่ด้วยกันนานๆอยู่ด้วยกันแบบไปเรื่อยๆนานๆอยู่ด้วยกันลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนให้ก่อนเลย ตัวรองของเรา นะคะตัวรองของเรา ตัวรองนะเอาตัวรองไปก่อนนะ ตัวรองของเรานะคะ ว้าย 2,300 คนดูแล้วขอต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอกดไลค์ให้หน่อย ตัวรองของเราคือ อ่ะ26 27และ29ตัวรองของเราคือ26 27และ29ซื้ออะไรก็ได้ติด2ไว้ก่อนนะคะรัฐบาลไทย1กันยายนมี2แน่นอน 1,000,000%นะคะ26 27และ29นี่คือตัวรองเดี๋ยวมาว่ากันที่ตัวฟันก่อนทุกคนค่ะ ขอคนกดแชร์ให้หน่อยนะคะ26 27และ29 26 27และ29ตัวรองนะ ตัวรองนะคะ อยู่ในบ้านแล้วโอเคนะคะคุณ ราณีน้อยอุสาดีนะคะ โอเค ตัวรองของเราคือ26 27และ29ตัวเคาะตัวฟันของเราวันนี้นะคะสำหรับงวด1กันยายนนะคะคุณผู้ชมขาขออนุญาตเขียนตัวเท่าบ้านเลย ตัวเคาะตัวฟันของไอติมก็คือ ชอบดูอาจารย์โดนทารุณค่ะหยอกๆนะคะ เจนัชชาเธอเป็นโรคจิตหรือเปล่านะคะ
โลกนี้จะปีนต้นงิ้ว
รอบนี้ เดี๋ยวฉันกำลังตามตัวคนที่มาคอมเมนต์แนะนำฉันว่าถ้าเลขไม่มาให้ฉันไปโดดกระโดดบ่อจระเข้น่ะเดี๋ยวฉันกำลังตามตัวมันอยู่นะคะเดี๋ยวฉันกำลังตามตัวมันอยู่นะคะเดี๋ยวฉันกำลังจะตามนะคะให้มันไปกระโดดแทนนะคะ เดี๋ยวจะไปท้ากันเลยนะคะ นะคะถ้ารอบต่อไปเนี่ยเลขไม่มาเนี่ยอาจารย์ไอติมต้องไปกระโดดบ่อจระเข้นะคะเดี๋ยวฉันกำลังตามอยู่ <laughs> นะคะเดี๋ยวฉันกำลังตามมาเคลียร์อยู่นะคะ <laughs> นะคะมีการยุยงให้กูไปโดดกระโดดบ่อจระเข้นะคะ
เล่นกันถึงชีวิตเลยนะ
เล่นกันถึงชีวิตเลยนะคะเอาชีวิตกูเป็นเดิมพันเลยเนาะ มึงก็โดดไปก่อนนะคะมึงอยากโดดมึงโดดไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามึงโดดแล้วมึงรอดเดี๋ยวกูโดดตามนะคะแต่ถ้ามึงโดดแล้วมึงไม่รอดมึงหายไปเลยเนี่ยนะคะโอเครู้เรื่องนะคะเดี๋ยวฉันกำลังตามมันอยู่นะคะจะให้ฉันไปกระโดดบ่อจระเข้นะคะแหม พอกูท้าปุ๊บได้เอาใหญ่เลยนะคะพอกูท้านิดท้าหน่อยได้เอาใหญ่เลยนะคะมีการเชียร์ให้กูไปกระโดดบ่อจระเข้เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะอ่ะมาว่ากัน นะคะ มาว่ากันที่ตัวเลขเคาะตัวเลขฟันทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะกระโดดจะให้กระโดดบอจระเข้นะคะ เดี๋ยว <laughs> นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะไปเคาะประตูหน้าบ้านนะคะ เลขไม่มาเอาโอเลี้ยงลาดตัวค่ะนะคะ
มันน้อยไป
มันน้อยไปมันซอฟไปมันเบาไปนะคะกระโดดบ่อจระเข้น่ะดีแล้วค่ะ นะคะ โอเคทุกคนค่ะงวดนี้1กันยายนฟันที่2ตัวรองของเราคือ26 27และ29ตัวเคาะตัวฟันตัวฟาดของเราเลยนะคะ ให้ทุกคนซื้อไปเลยล้านคูณล้านลอตเตอรี่มีเท่าไหร่กวาดเอาให้หมดนะคะทุกคนค่ะ แคปหน้าจอ23กับ22แป๊บหนึ่ง อ่ะ23กับ22นะคะ23 22ทุกคนเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างเลยกดแชร์ให้ด้วยเลยนะคะ นี่ รัฐบาลไทย1กันยายนปี2567เคาะฟันที่2นะคะ ลอตเตอรี่มีเท่าไหร่กวาดเอาให้หมดนะคะคุณผู้ชม22กับ23ลอตเตอรี่สัญจร <coughs> ออกที่ไหนนะ101ใช่ไหม ออกที่101สัญจร101นะคะสัญจร101เนี่ยตัวฟาดเลยคือ22นะคะ ตัวฟาดเลยคือ22กับ23อันนี้คือตัวรองนะคุณผู้ชมขา ถ้าไม่มานะคะ ถ้าไม่มา ต่อไปนะคะขอยัดท้าก่อนนะคะทุกคนนะคะเพจปลอมช่องปลอมเตรียมดูดคลิปค่ะนะคะ ถ้าเลขไม่มานะคะคอปเตอร์ถ่าย คอปเตอร์มาถ่ายนะคะใช้ฟิลเตอร์ด้วยนะใช้TikTok นะคะเดี๋ยวขอยัดท้านะคะ
มี TikTok
22นะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเลขงวดประจำวันที่นะคะ
เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ
ขอยัดท้าก่อนแคปหน้าจอนะคะ
ยัง
ทุกคนต้องเป็นสักขีพยานนะคะ
เอาตรงนี้ 1 2 3
ทุกคนค่ะรอบนี้นะคะรอบนี้งวดประจำวันที่1กันยายนนะคะสำหรับรัฐบาลไทยฟันที่เลข2นะคะเอาที่เลข2อย่างเดียวนะถ้าเลข2ไม่มา ขอเอา ขี้ควาย นะคะขี้ควาย ใส่กระมังละเลงน้ำกระมังใหญ่ๆนะคะแล้วเทราดตัวเองไลฟ์สดโชว์นะคะ ถ้างวดนี้ไม่มี2นะคะ1กันยายน2567ไม่มี2จะเอาขี้ควายสดๆกลางทุ่งนากลางคอกวัวคอกควาย นะคะเอามาใส่กระมังแล้วก็คือเอาน้ำเติมเข้าไปแล้วก็ละเลงให้มันแบบว่า ให้มันแบบว่า นะคะ มันจะมีแบบว่าเป็นน้ำสักนิดหนึ่งน้ำขี้ควาย เราให้อีคอปเตอร์เนี่ยนะคะ เทลงกลางกระหม่อมเลยค่ะ
อุ้ยกดหัวเลยนะคะ
<laughs> นะคะ ตามนั้นค่ะนะฮะเพราะว่ามั่นใจมาก1,000,000%ยังไงมีสองแน่นอนฉันไม่ได้โดนขี้ควายหรอกค่ะนะฮะแต่รอบนี้ท้าขี้ควายถ้าไม่มีสองเอาขี้ควายมาละเลงน้ำนะคะ โคเลโคเลนะภาษาอีสานคือโคเลนะคะแล้วก็เทใส่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์สดโชว์ค่ะ ใครเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเยี่ยม
เยี่ยมจริงๆนะ
ใครเห็นด้วยใครพร้อมนะคะใครพร้อมรับคำท้านี้ใครพร้อมรับคำท้านี้พิมพ์ว่าเยี่ยมมานะคะปลาร้ามันเบาไป
รอบนี้ถึงเล่นที่เลยนะ
นะคะแต่ถ้าตัวบาดกระโดดบ่อจระเข้กันหนักไปนะคะ พวกมึงจะเล่นถึงชีวิตเลยนะคะเดี๋ยวกูจะไปตามตัวอีคอมเมนต์ ให้กูโดดบ่อจระเข้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะตามตัวมันก่อนนะคะเดี๋ยวลากมันไปแล้วโดนลงบ่อจระเข้เลยพิมพ์คำว่าเยี่ยมมาเลยค่ะทุกคนค่ะพิมพ์คำว่าสุดยอดมาเลย
สุดปังเลย
นะคะท้าอะไรเคยไม่ทำไหมมันก็มีแค่งวดเดียวนั่นแหละที่ไม่ทำน่ะช่วงสงกรานต์น่ะเพราะมันติดบายห่ำผู้ชาย มันจะมีเวลาที่ไหนไปทำล่ะคะนานๆทีมันจะเป็นเทศกาลสงกรานต์ช่วงวันที่16 เมษายนน่ะมันหลุดน่ะแล้วจะเอาปลาร้าราดน่ะมันไม่ได้ทำตอนนั้นน่ะเพราะมัวแต่แบบไปขับมอไซค์บายหำผู้ชายอยู่วันไหล
สุดท้ายมันก็กลับมาลาดอยู่ดี
สุดท้ายก็ไม่ถูกกับปลาร้าอยู่ดีเนาะจริงๆกูก็ไม่มีดวงนะกูไม่ถูกโฉลกกับปลาร้าจริงๆเนี่ยนะฮะท้าปลาร้าทีไรก็ตุยตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นขี้ควายคือขี้ควาย นะคะ อ่ะขี้ควายคือขี้ควายกดแชร์ไว้เลยนะคะ พวกเพจปลอมดูดคลิปไปเลยค่ะนะคะ กูก็ไม่รู้จะยังไงแล้วกูก็ไม่รู้จะห้ามมันยังไงละนะ ดูดคลิปไปเลยนะคะอ่ะตามนั้นทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะคะ ไม่ทำมันก็ไม่ดังอะเนาะ ไม่ทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดังเธอนะคะ วิถีอินฟูเธอ นะคะนักแสดงนำยอดเยี่ยม นะคะ หมดเยอะครับงวดก่อนนะฮะ วีรบุรุษนะคะ มันก็ต้อง move on บ้างเธอ กว่าเธอจะมาเจอแฟนคนปัจจุบันเนี่ยเธอก็ฝ่าผ่านแฟนมากี่คนแล้วเธอ move on ได้หรือยังแฟนคนที่1ที่2ที่3น่ะ อยู่ด้วยกันปัจจุบันเนี่ยก็แฟนคนที่7เธอคบไปแล้ว6คนน่ะคบเลิกๆน่ะเธอยัง move on ได้เลยหวยหลุดแค่งวดเดียวเธอ move on ไม่ได้เลยเหรอ ยายวีรบุรุษนะคะ
อย่าว่าแต่เธอเลยค่ะแอดมินกับอาจารย์ก็บทเยอะอยู่
<laughs> นะคะ กว่าจะได้ลูกได้เต้าด้วยกันเนี่ยกับเมียปัจจุบันเนี่ยนะคะเธอก็ต้อง move on กับคนที่1ที่2ที่3มาร้องห่มร้องไห้เสียน้ำตาขี้มูกมาจนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเธอยัง move on มาได้เลย นะคะ หวยหลุดแค่งวดเดียวเธอยัง move on ไม่ได้เลยเหรอเธอจะเป็นจะตายเลยเหรอเยวีและบุรุษนะคะ นี่นะคะ เอาแคปหน้าจอ นะคะเราต้อง move on ค่ะ นะฮะเสียเงินเลี้ยงผู้หญิงน่ะเยอะกว่านี้อีกนะคะ พาผู้หญิงไปกินหมูกระทะทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ
ไอ้หยอกๆนะคะ
หยอกหยอกนะคะคุณผู้ชมขานะคะเราก็หยอกหยอกไปแต่ทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเราถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะเราก็หยอกหยอกกันไปนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมาบอกกันแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ลงคลิปไปให้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในช่องของ TikTok อีกรอบหนึ่งแล้วก็ส่วนกลุ่มส่วนอะไรก็เดี๋ยวจบไลฟ์สดก็เดี๋ยวลงให้พร้อมๆกันเลยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทุกคนค่ะ1 กันยายนนี้ รางวัลใหญ่เป็นของเราทุกคนสวัสดีค่ะ